พบกับ หก วิธีป้องกันภัยคุกคามจากโลกไซเบอร์ที่ใครๆก็ทำได้
นะครับอันนี้คือหัวข้อที่เราจะคุยวันนี้นะ
ส่วน ใช่ครับ
อ่า
อ่าวันนี้เราขอเริ่มก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาดูว่าเราจะป้องกันภัยคุกคามได้อย่างไรเราต้องมาดูก่อนว่าภัยคุกคามมันมีอะไรบ้างซึ่งมีอะไรบ้างครับพี่เอก
ใช่เลยครับภัยคุกคามตอนนี้ที่คนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักอย่างแรกเลยก็คือเอ่อ phishing attack
ตกปลาเหรอพี่
คล้ายๆอย่างนั้นคอนเซปต์มันเหมือนกับคำว่า phishing ในความหมายนี่คือตกปลาจริงๆก็คือเหมือนกับการหลอกล่อนะน่าจะเคยเห็นเวลาเราใช้อีเมลใช่ไหมทุกคนใช้
ครับ
Gmail
ใช่ครับ
มันก็จะมีเมลส่งมาบอกว่าส่งมาจาก Apple บ้างส่งมาจากเอ่อ Google บ้างแล้วก็มาบามาจากธนาคารก็มีแล้วก็หลอกว่าเฮ้ยบัญชีคุณ
อืม
เข้าข่ายผิดกฎหมายถูกล็อกนะคุณจะต้องกดลิงก์นี้เข้าไปนะอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีไฟล์มีลิงก์ในเมลให้เราไปไปกด
อืม เพื่อให้เราเข้าไปยืนยันใช่ไหมพี่
ใช่จริงๆคือหนึ่งบางทีบางคนเขาให้เราไปกรอกรหัสผ่าน
อ๋อฮะ
บางคนมันมีเคยมีเคสว่าส่งมาจาก เอส ซี บี กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปเป็นหน้าจอเหมือน เอส ซี บี เป๊ะเลยนะ แล้วเข้าใจว่าเป็น เอส ซี บี จริงๆแล้วก็กรอกทุกอย่างให้หมดเข้าไปเรียบร้อยเลย
อืม พวกนี้เราจะรู้ได้ไงพี่ว่ามันใช่หรือไม่ใช่
จริงๆเราต้องตรวจสอบจากอีเมลว่าหัวข้ออีเมลเนี่ยมาจากเมลที่ถูกต้องหรือเปล่า
อ่าฮะ
บางทีเขาเขียนว่ามาจาก เอส ซี บี Easy แต่ว่าบางทีไปดูจริงๆไม่ใช่เป็น เอ บี ซี อะไรไม่รู้ dot อะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
ต้องเช็คตัวอีเมลสองก็คือต้องเอะใจก่อนเพราะว่าปกติแล้วผู้ให้บริการต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ขออะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ครับผม
อ่านะอันนี้ต้องต้องสำคัญเรื่องนี้อย่างแรกคือ phishing
ครับผมตรวจสอบดูด้วยนะครับ
เหมือนตกปลาเลยตกปลา อันที่สองดังมาก ransomware
อ๋อที่เหมือนที่มีธนาคารใหญ่เพิ่งโดนไปไหมพี่ได้ข่าวข่าวมา
ใช่ใช่ใช่หลายๆที่โดนไป ransomware ก็ง่ายๆฮะก็คือมันเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งที่พอเราโดนปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลเราได้เช่นมันล็อกทั้งคอมพิวเตอร์เราเลย
อือฮึ อือฮึ
มันล็อกได้ C ได้เดียวเลยเงี้ยเข้าไปปุ๊บไม่ได้
แล้วเราไม่สามารถเข้าไปดูข้อมูลอะไรเลยได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่เราเอาข้อมูลออกมาดูไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเขาก็เรียกค่าไถ่เป็นการเรียกค่าไถ่ต้องจ่ายเงินเขาอันนี้อันตราย
อืม เรียบร้อยเลยนะข้อมูลของบริษัทนี้มูลค่าหายไปเลย
ใช่ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีวิธีป้องกันนะ มันมีซอฟต์แวร์ที่ติดมาใน Microsoft เนี่ยก็ก็มีป้องกันมาแล้วใน Windows มีนะ
อื ม Microsoft ก็ดีนะ
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ใช่
<laughs>
อันถัดไปก็คือ ภัยคุกคามอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของพฤติกรรมของคนนะฮะก็คือคนนิยมใช้รหัสผ่านชุดเดียวกับทุกบริการที่เขาใช้
มันจำง่ายไงพี่ก็เราใช้อะไรก็อันเดียวไปเลยเราใช้ทุกอย่างเลยแต่พืชเลย
มันก็ใช่อยู่เพราะบางคนเดี๋ยวนี้มีอ่ายกอย่างเช่นอาจจะมี ไลน์ อีเมล Facebook ใช่ไหมฮะสามอย่างไอ
ใช่ครับ
จี อีกอ่า
ใช้รหัสเดียวกันเลย
อูเยอะไปหมด
ผมก็ใช้อันเดียวกันพี่เพราะว่าบางทีถ้ามันลืมอ่ะแล้วเราต้องส่งเรื่องไปขอเขาแล้วให้ส่งอีเมลนู่นนี่มามันเสียเวลามากเลย
อืม แต่พี่ว่าสมัยนี้มันมีข้อดีนะคือเราสามารถล็อกอินแบบยกอย่างเช่นล็อกอินด้วย Facebook ล็อกอินด้วย Gmail
อือฮึ
แปลว่าเราไม่ต้องจำทุกรหัส ถูกไหม
อืมครับ
เราจำแค่ Gmail ตัวเดียวก็ได้แล้วตั้งรหัสผ่าน Gmail ให้มันยากๆไปเลย
อ๋อ
แล้วทุกบริการล็อกอินด้วย Gmail หมดมันก็สะดวกขึ้นนะอันนี้จริงๆเดี๋ยวนี้ เข้าใจว่ามันน่าจะดีขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าต้องตั้งรหัสผ่านให้มันยากขึ้นนิดนึง
ครับผม มาตรฐานว่ายากไม่ยากดูไงพี่
ก็เรียกว่าอย่างแรกเลยปกติเวลาถ้าเขาแฮกรหัสผ่านเนี่ยเขาจะเดาเดาจาก dictionary ก่อน
อือฮึ
ก็คือคำภาษาอังกฤษที่เราจำง่ายๆ
ครับ
Apple หรืออย่างเช่นเนี้ย house อะไรเงี้ยเป็นคำ wording ที่มีใน dictionary อย่าใช้คำพวกนั้น
อืม ครับผม
นะเราวิธีที่พี่ใช้ก็คือคิดเป็นคำภาษาไทยแต่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
อ่าอย่างเช่นเราพิมพ์บอกว่ารักนะจ๊ะอย่างเงี้ยลองพิมพ์รักนะจ๊ะเป็นภาษาอังกฤษดูนะมันจะยากมากมันจะแบบคือพอเป็นภาษาอังกฤษเฮ้ยอ่านว่าอะไรวะเออเราสามารถที่จะจำเป็นประโยคได้เลยไงถ้าเราเขียนประโยคเป็นประโยคยาวๆเงี้ยเราก็ทำได้แล้วก็พิมพ์ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
เห็นไหมอันนี้ก็จะทำเพิ่มความ secure อย่างเงี้ย
อันนี้ก็ยาก ครับผม
อันต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเอ่อใช้ซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าไม่ได้อัปเกรด
เหมือนหรือซอฟต์แวร์เถื่อนใช่ไหมพี่
อ่ะบางคนซื้อซอฟต์แวร์เถื่อนมาใช้ไม่ได้ซื้อหรอกนะโหลดมาใช้ซอฟต์แวร์เถื่อนแล้วมันก็ไม่อัปเดตใช่ไหมเพราะถ้าอัปเดตปุ๊บมันก็หลุดใช่ไหมต้องหาตัวเถื่อนใหม่
ใช่เพราะไม่ใช่ของแท้
ใช่อันนี้มีความเสี่ยงมากเพราะว่าทุกๆเวอร์ชันที่เขาออกโปรแกรมใหม่เขาจะแก้
อืม
ช่องโหว่
คือถ้าเป็นในนามของ company นะครับก็ต้องพยายามยอมเสียตังค์นิดนึงอะนะเพื่อความปลอดภัยต้องต้องยอมอะครับ
ใช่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  จริงๆไม่ใช่แค่ company นะแต่ว่าโดยส่วนตัวเราก็ควรจะทำอย่างนั้นเพราะว่ายุคสมัยเนี้ยคนซื้อของออนไลน์ใช่ป่ะ
ครับ
อ่าคนซื้อของออนไลน์กันเยอะซื้อผ่านหน้าเว็บ Shopee บนคอมอะไรเงี้ย Lazada เงี้ยแน่นอนมันมีความเสี่ยงถ้าเขาเข้าถึงคอมเราได้เขาแอบเก็บตอนเรากรอกรหัสผ่านได้นะ
อ๋อแต่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็อำนวยความสะดวกนะครับเพราะว่าหลายๆแบรนด์อย่าง
อ่า
Microsoft บางทีเขาซื้อ Microsoft ของแท้มาแล้วก็แถมโปรแกรมให้หลายโปรแกรมอยู่เหมือนกันนะ
ใช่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 เดี๋ยวนี้ก็มีมีซอฟต์แวร์ security มาแถมเหมือนกันอันต่อไปก็คือเรื่องของรีโมทรีโมทเครื่องนะพูดง่ายๆ
ที่บอกกดกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่มันคำว่ารีโมทในความหมายภาษาอังกฤษก็คือถูกควบคุม
ใช่ไหม <laughs> อือฮึ
บางทีเราเปิดเครื่องเรามาแล้วเราก็ลงโปรแกรมที่ดังๆหน่อย TeamViewer เงี้ยอ่าให้คนอื่นเขาเข้ามาควบคุมเราได้เงี้ยลืมเปิดทิ้งไว้อ่าหรือว่าเซตรหัสผ่านให้มันง่ายๆอย่างเงี้ยอ่าของในนั้นน่ะก็ก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์พวกนี้แล้วเนี่ยข้อนี้ก็ปลอดภัยไปนะครับ
ครับ อืม อ๋อ ครับผม ก็ไม่ให้ใครเข้า
ใช่อันต่อมานี่คิดว่าเจอบ่อยภัยคุกคามเอ่อเป็นเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลหลุดรั่วไหลในโลกโซเชียล
เป็นยังไงพี่
อ่ะคลิปหลุดเคยเห็นไหม
โอ้ย
คลิปหลุดนะคลิปหลุดหรือแม้แต่บางคนเนี่ยทำงานใช่ไหมก็เอาความลับบริษัทไปบ่น
ประจำ อ๋อ
บน Facebook บนอะไรเงี้ยถือว่าเป็นความรั่วไหลของบริษัทนะเป็นสิ่งที่ต้องต้องต้องควบคุมใช่ต้องระวังควบคุมเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราข้อความพวกนี้ไปพูดบนสื่อออนไลน์ใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องของปัญหาของการแบบคู่แข่งทางธุรกิจอะไรเงี้ยอาจจะโดนฟ้องร้องเงี้ยได้นะอันนี้ต้องระมัดระวัง
อืม ต้องระวังด้วยนะ ครับผม เขาเรียกว่ามันก็เป็นเรื่องของภายในของเราเหมือนกันเนาะ
ถูกต้องถูกต้องอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือบางทีเรามัวแต่โพสต์ Facebook บอกฉันไม่อยู่บ้านฉันไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวนะโจรก็รู้ดิ
อ๋อใช่เพราะว่าผมเห็นล่าสุดเขาออกมาอยู่ว่าพยายามอย่าเช็คอินมากว่าเราอยู่ที่ไหนบ้างเพราะเขาจะรู้พฤติกรรมเรา
อ่าใช่ไหม ใช่ ถูกต้องถูกต้องพวกโจรมิจฉาชีพมันจะรู้นะจริง
ครับผม ใช่ถ้าเป็นคนรวยก็เตรียมตัวไว้แต่ถ้าอย่างเราไม่น่ามีอะไรพี่
ๆอ่า อันถัดมานี้สำคัญมากแต่คนทำกันบ่อยก็คือปิดระบบ security ที่มีใน Windows ที่มีในใน
อืม ของฟรีที่เขาแถมมาป่ะพี่
ก็คือปิดไปเลยรำคาญไง เพราะว่าบางคนใช้
อืม
Windows เถื่อนใช่ไหม ก็ไม่อยากจะแบบไปเปิดอัปเดต
ใช่
Windows ไม่อยากไปเปิดไฟวง firewall เพราะเดี๋ยวจะบล็อกนู่นบล็อกนั่นบล็อกนี่รำคาญเงี้ยอ่าแต่นั่นคือช่องโหว่สุดๆเลยนะ
ใช้ไม่ได้
เพราะว่าเขาสามารถที่จะโจมตีได้
เพราะสมัยแต่ก่อนขึ้น Activate มาปุ๊บนี่คือเอาละ
อ่าไม่ละ
น้ำตาไหลละ
อ่านั่นคือ เจ็ด ความเสี่ยงนะที่ที่เรากำลังบอกว่ามันสำคัญมาก แล้วถามว่าจะป้องกันยังไง เข้าสู่เรื่องของป้องกันนะ
ครับผม
ก็อย่างแรกเลยก็คือต้องเซตสิทธิ์ก่อน
สิทธิ์ในที่นี้หมายถึง
หมายถึงสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ปกติใน Win ใน
อืม
Windows เนี่ยหรือเราใช้ Mac นะฮะมันก็จะมีให้ให้ create user ได้ใช่ไหม
ครับ
ก็จะบอกว่า user คนนี้สามารถทำสิทธิ์อะไรได้บ้าง เราอย่าใช้สิทธิ์แอดมินใช้สิทธิ์ user ปกติพอ
อืม
เพราะสิทธิ์แอดมินมันจะสามารถไปเข้าถึงข้อมูลที่เป็นพื้นที่ลับยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ที่เป็นส่วนของ Windows
เพราะคนส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่บริษัทอะเขาจะเป็นแอดมินปกติเลยพี่เพราะเขาง่ายใช่ไหม
ไปแก้ไขระบบต่างๆอ่าใช่ใช่ใช่
ให้เราพยายาม create ของเราเอง
ถูกต้องถูกต้อง อันต่อไปก็คือเรื่องของอัปเดต เราต้องใช้ซอฟต์แวร์แท้เนาะแล้วก็อัปเดต Security มันบ่อยๆนะอันนี้คือจำเป็นมาก
อือฮึ คือถ้าเป็นซอฟต์แวร์แท้เขาจะมีให้ activate อยู่แล้ว
ใช่ฟรีอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็ถ้าเราตั้ง auto ไว้ก็จะอัปเดตให้ auto เลยถ้าเราต่อเน็ตครับผม
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยอาจจะต้อง มีข้อที่สามก็คือเรื่องของการติดตั้งแอนตี้ไวรัสแอนตี้สปายแวร์ถามว่าสมัยนี้จำเป็นไหม
อืม
ก็ต้องบอกว่าหลาย ๆ บริการที่เราใช้เนี่ยมันอยู่บนคลาวด์หมดเนาะเราใช้ Facebook ใช้ ไอ จีใช้
ครับผม
Google Drive เงี้ยทุกอย่างอยู่บนคลาวด์ตัวแอนตี้ไวรัสกับสปายแวร์เนี่ยอาจจะมีความสำคัญน้อยลง
อือฮึแต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นฟรีเยอะเหมือนกันนะที่ผมโหลด
อ่าเพราะว่า ฟรีเยอะฟรีเยอะ
ตัวนั้น
ไม่แพงด้วยนะของของแท้ไม่แพงด้วย
ใช้ได้ด้วยไหมครับใช้ได้ด้วย
ไม่แพงใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกัน
อันถัดมาคือ firewall ซึ่งมันมีมาอยู่แล้วนะใน Windows ปกติมันเปิดอยู่แล้ว
อือฮึ
ต้องไปเปิด firewall ไว้นะฮะเพราะว่า
แต่ส่วนใหญ่เราชอบปิดกันไงครับเพราะว่าเวลาเข้าเว็บนู่นเว็บนี่แบบไม่พึงประสงค์เราจะเข้าไม่ได้
อ่าแน่นอน อ่าใช่ใช่อันนี้มันจะ
ครับผม
ช่วยช่วยให้ได้เยอะเลย แล้วก็ถ้าบริการไหนมี Multi Factor Authentication
คือ
มันคือการที่เรายืนยันตัวบุคคลแบบ สอง ชั้น ปกติเนี่ยแน่ๆจะต้องมี
อืม
username password ไปก่อนใช่ไหมอ่า
ครับ
อันนี้ก็คือนอกจาก username password ปุ๊บอาจต้องมีสแกนลายนิ้วมือ
อ่า
อาจจะต้องมี โอ ที พี
ครับผม
โอ ที พี ก็คือรหัสที่มันส่งไปในมือถือเนาะ เอส เอ็มเอส
ใช่ ถ้าตามธนาคารเนี่ยเราจะเจอบ่อยมาก
ใช่ one time password ก็คือใช้แป๊บเดียวนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะ
อือฮึ
ถ้าบริการไหนมี อันนี้ควรใช้เพื่อยืนยัน
ครับผม
เพราะบางทีเราเซตรหัสผ่านง่ายไง
ใช่เพราะเรานี้จำง่ายไงพี่
ใช่ อันสุดท้ายเลยวิธีสุดท้ายที่ทุกคนทำได้คือ backup
Backup ก็คือการเก็บข้อมูลนั่นเอง
ใช่ อย่างบางคนเนี่ย นิยม backup ข้อมูลเก็บบนคลาวด์
อืม
บน Google Drive เราไปทำข้อมูลอะไรสำคัญไว้บนคอมเรา แล้วก็อัพ sync กับ Google Drive เพื่อจะเก็บข้อมูลไว้ หรือจะใช้ตัว Microsoft ก็ได้นะ Office สามหกห้าเงี้ยใช้ได้เหมือนกัน
ตรงนี้มีความเสี่ยงไหมพี่
ถามว่ามีความเสี่ยงไหมเออจริงๆ ความเสี่ยงค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าบน Google Drive เนี่ยมันเป็น Cloud Service ใช่ไหม
ครับ
เอ่อ Cloud Service เนี่ยปกติโดยส่วนมากคือหนึ่งเขาจะดูแลเรื่องของการ backup ให้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
ตัวเขา backup เขาเองอยู่แล้วถูกไหมฮะสองก็คือการเข้าถึงเนี่ยมันก็ยุ่งยากอยู่แล้วมันต้องมีมี two factor authent
ครับผม
อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีเรื่องของการอัปเดตต่างๆ firewall antivirus ทั้งหมดที่พูดมาหกวิธีเนี่ย Cloud Service เนี่ยเขาทำหมดอยู่แล้วทำเกือบหมดอยู่แล้วมันก็เหมือนกับซอฟต์แวร์
อืมเพราะ
FACTORIUM ซี เอ็ม เอส เรานั่นนะ
ครับผม
เราก็ provide ป้องกันทั้งหมดตรงนี้เพราะเราใช้ Cloud Service เหมือนกัน
อ๋อก็คือจริงๆแล้ว Factory Factory ของเราเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมเรื่องของ Security เลย
ใช่ ลูกค้าคือใช้ได้เลยไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลจะโดนแฮกคุณจะไหน แต่ว่าอย่างที่บอกคือไอ้ภัยคุกคามเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราดูดีๆภัยคุกคามจะมีแบบหนึ่งคือทางเทคนิคกับแบบสองคือคน
อ่าฮะ
ข้อมูลหลุดรั่วไหลเนี่ยมันอยู่ที่คนละ
ครับ
ถูกไหมอ่าอยู่ที่ว่าคนจะเอาข้อมูลไปไปพูดไปแซดอยู่ตรงไหนไปเมาส์ตรงไหนหรือเปล่าใช่อันนี้
ใช่ ในทางออฟไลน์ออนไลน์
control ยาก
แล้ว ภัยเสี่ยงอีกอันหนึ่งที่สำหรับผมนะพี่ก็คือเรื่องของการที่เรา backup ไว้แบบออฟไลน์มันเสี่ยงต่อการสูญหายแล้วก็เสี่ยงถูกการถูกทำลายด้วยใช่ไหมพี่
จริงจริงคืออย่างบางทีแต่ก่อนสมัยก่อนเรา backup บางอย่างเนาะใส่แผ่นซีดีแผ่น ดี วี ดี มันมีอายุใช่ไหม
ครับ
ไปใส่ฮาร์ดดิสก์ external
อือฮึ
มันจะเคยเป็นนะถ่ายรูปมาเยอะใส่ฮาร์ดดิสก์มันก็มีอายุของมันนะ
อ๋อ
ทุกอย่างมันมีมีอายุขัยมันอยู่แล้วแต่การไม่อยู่บนคลาวด์เนี่ยโอเคในทาง
ใช่ครับ
physical cloud มันก็มีฮาร์ดดิสก์มีอายุ
อือฮึ
แต่เขาการันตีว่ามันจะอยู่ตลอดเวลาตลอดตราบที่เรายัง
เพราะที่ทราบมาคือเขามี backup ได้หลายที่ด้วยนะ
ใช่ใช่เขาเป็นอะไร
แต่ถ้าเราเก็บข้อมูลไว้ที่เดียวแล้วเราไม่มี backup อะครับอย่างล่าสุดผมเจอข่าวไม่นานนี่เองไม่กี่เดือน
อืม
อ่าระบบเก็บจัดเก็บข้อมูลเขาไฟไหม้
อ๋อ
หรือข้อมูลไม่ได้เลย
อันนี้ก็ก็แย่เลยใช่ใช่เพราะงั้นจริงๆการหันไปใช้พวก
ใช่
Cloud Service เนี่ยก็ช่วยเรื่องของ Security ได้ดีพอสมควรเลย
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ
ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับจริงๆแล้วการที่เก็บข้อมูลไว้ทางออนไลน์ระบบคลาวด์ปัจจุบันมีความสำคัญแล้วก็มีการเก็บข้อมูลที่ดีมากไม่สูญหายแล้วก็ไม่เสี่ยงอะไรหลายๆอย่างเพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลแล้วลองใช้ดูนะครับขอบ
ครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันนิดนึงนะฮะว่า อี พี ต่อไปอยากให้เราพูดเรื่องอะไรบ้างแชร์เรื่องอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย